โอเคครับผมขออนุญาตรีวิวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานสร้างนะครับ เป็นการสร้างสูตรปลายท่อของทางร้านทองดีท่อไอเสียงครับ จัดเสียงนุ่มๆ ทุ้มๆ แน่นๆ ออกเป็นก้อนเป็น chop นะฮะ แต่ไม่แตกนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Royal Enfield นะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่จัดหล่อๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา ชมและก็ฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะฮะ ว่าแน่นแค่ไหนนะครับผม รอบเดินเบานะครับ ท้วมๆ แน่นๆ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดรอบสูงให้ฟัง ถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์เขาเรียกว่าเปิดรอบตัด <laughs> รุ่นนี้เปิดรอบตัดยังไม่มีแตกและแผ่นเลยนะฮะ แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สายคลาสสิกนะครับ ต้องการจะสร้างชุดทรงท่อหล่อๆนะครับ จัดทรงหล่อๆเสียงเท่ๆนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ ตามที่อยู่เพจของทางร้านทองดีท่อไอเสียหรือทองดีบิ๊กไบค์นะครับ ได้หมดนะฮะ หรือจะโทรสอบถามมาโดยตรงที่เบอร์ของช่างวัดนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ สองเจ็ดห้าหนึ่งเก้าห้า นะครับผม ยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ